ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่ายของเจ๊นุ๊ก
วันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวิ่งรูด 5 กับ 6 ฟัน 6 เจาะ 54 57 52 64 67 62 แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด 1 กับ 0 ฟัน 0 เจาะ 03 04 05 13 14 15 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด 4 กับ 3 ฟัน 4 เจาะ 40 41 45 30 31 35
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊นุ๊ก บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ